เออเป้เขาน่ารักเออ
มากันที่คุณเออัญชลีดีกว่าค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอบคำถามอะไรถึงสาเหตุของการเลิกรา
ครับ อ่า
แต่ย้ำกับเรานะคะว่าไม่ใช่เรื่องจริงที่ว่าเธอหันไปกิ๊กกับสาวหล่อค่ะ
ครับ อ๋อ อ้าว ของผมเหรอนะครับฟังนะครับคุณโยเนี่ยเฉลยปมหย่าของคุณเออัญชลีกับคุณมดนะครับเรียกว่าอดีตสามีแล้วกันในช่วงเช้าข่าวเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคืออย่างนี้อดีตพี่เขยเนี่ยนะครับพาผู้หญิงใหม่เข้าบ้านทันทีหลังจากที่หย่ากับพี่สาวตัวเองแค่10 วันนะครับแถมยังตอบคำถามเรื่องของสาวหล่อที่บอกว่ามาดามใจนะครับ คือคุณโยเขาเล่าว่าอาจจะไม่ใช่แฟนนะแต่ก็ไม่แปลกถ้าเกิดพี่เอเนี่ยหาเพื่อนปรึกษาปัญหาชีวิตซึ่งผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกันง่ายกว่าครับ
มดฉัตรชัยเป็นสายแรกที่เราโทรหาแต่อีกฝ่ายไม่ได้รับนะคะอย่างที่ได้ยินกันไปเนี่ยหลังจากนั้นเราก็เลยต่อสายถึงเออัญชลีซึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะที่อยู่ในระหว่างดูแลน้องเอวี่ก็รับสายแล้วก็ตอบเรานะคะแบบชัดเจนค่ะเรื่องปัญหาพี่ไม่ขอพูดถึงแต่เรื่องรสนิยมทางเพศพี่ยังชอบผู้ชายอยู่แน่นอน
อ๋อ เออ
100% ค่ะ
อ่า
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะคง มันเขาคงแบบเหมือนจับเอว่าคงจับคำมารวมกันนะคะโยเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น และอีกอย่างเรื่องครอบครัวใหม่หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับเราสองคนแล้วเพราะเราก็หย่าร้างกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เอเนี่ยย้ายออกไปอยู่กับลูกสองคนจริงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ก็ย้ายออกมาตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วที่บอกว่าตอนนี้เหมือนพี่เอกำลังศึกษาดูใจกับ สาวหล่อเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงค่ะพี่เอไม่มีสเปคชอบผู้ชายค่ะไม่ได้ชอบผู้หญิง
พี่เขาให้หนูหมดเลย
ค่ะไม่มีการดูใจเลยกับใครทั้งสิ้นตอนนี้พี่เอยังเป็นโสดอยู่แต่ถ้าจะมีคู่ชีวิตอีกก็คงเป็นผู้ชายค่ะคงไม่ใช่ผู้หญิงแน่ๆ
ตอนนี้ทางพี่มดเองเขามีการติดต่อมาคุยกับพี่เอบ้างไหมครับผม
อะไรนะคะ
ทางพี่มดเองมีการได้ติดต่อมาคุยกับพี่เอบ้างไหม
ไม่มีติดต่อค่ะไม่มีติดต่อหลังจากที่เรา แยกทางกัน อย่าขาดกันก็ไม่มีใครติดต่อใครค่ะ
คือกับลูกตอนนี้ก็คืออยู่กันแค่สองคนใช่ไหมครับ
ไม่ติดต่อค่ะไม่เขา เพราะยังไงมันก็คงไม่ได้ มันก็คงไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมั้งคะเพราะว่า เอวี่เป็นลูกพี่เออะไรเงี้ยค่ะเอวี่เขาก็มีพี่เอ ดูแลอยู่แค่คนเดียว ก็ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เรียกว่าทีมข่าวเราเกาะติดจริงๆเลยนะคะสุดยอด
ใช่
เดี๋ยวกลับมา Inside Asia ค่ะ